น้องอาบน้ำในนี้น้อง
หืม
ในนี้มีอะไรบ้าง
น้องอาบน้ำน้องอะไรอะน่ะ หนูน้อยอาบน้ำ โหวตใครอะลูกน่ะ
โอ้น้องเขาแป๊บเดียว
จ้า เสร็จหรือยังอะคะ
ยัง
มามิจะทำงานต่อค่ะ
ยังนะ จะ เดียวยังเดียว เดียว เดียว สี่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 ห้า สี่ห้า สี่หก สี่สี่สี่
อ๋อมีคอมเมนต์ด้วยเหรอ
คอมเมนต์ด้วย
อ๋อค่ะ
ต้องมีให้มีคอมเมนต์ด้วย
อ๋อต้องมีคอมเมนต์ด้วยค่ะ กดเข้าอะไรแล้วน่ะไปโหวตใครอะลูก
โอดนี้เลย
ฮะ
ตอนน้องอุ้มน้องก็ดูอันนี้ไง
อะไรอะคะ
ตอนน้องอุ้มนี้ไง
จ้า
ต้องอันนี้ก่อน คาลี คาลีคาลี
เสร็จหรือยังคะ
ยังถือของก่อนเลย เดี๋ยวหมามีเล่น
อืม
มีเล่นเกมอะไร
น้องปันจะเล่นเกมอะไรอะคะ น้องปันเล่นเกมอะไรคะ
เล่นเกมไหน
เกมไหนอะลูก เจอยังเกม
น้องไม่โซน ทำไมช้าจังเกมนี้
อืม ทำไมใช่ น้องปันเปิดหรือยังล่ะ ก็หมามีบอกแล้วหมามีทำให้น้องปันก็ทำเป็นเก่ง ให้หมามีทำให้ไหม ให้หมามีทำให้เหรอคะ ขอว่าไงคะ ไหนไหนขอหมามียังไง ขอยังไงอะ ไหนอะบอกว่าไงคะ
น้องบอกว่าให้น้องเล่นบ้างไงคะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ขอให้น้องเล่นบ้างไงก็
เล่นอะไรของ
เยอะเหรอ
เล่นเกมมาเหรอคะ
ค่ะ
เกมอะไรคะ เอามิเปิดให้มา เอาไว้ไปเข้าอะไรแล้วอะลูก มันต้องเข้า X นี่ต้องเข้าอันนี้ เล่นใน Google แล้วกันนะ คะ เล่นใน Google นะเอ้ยเล่นในกระปุกนะ กระปุกไหมเล่นเกมอะไรนะในกระปุกเนี่ย
เล่นเกมกระปุก
เล่นเกมกระปุกเล่นอะไรล่ะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปิดก่อนนะ ปิดก่อนนะคะ
ก่อนนะ
ปิดก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้ย